แซ่บอีหลี KIN KUB LADA Channel สวัสดีค่ะมื้อนี้จะมา ตำไทยค่ะ แต่บ่ได้ตำใส่ครกนะคะ จะยำตำไทยนะคะคลุกๆให้เข้ากัน แล้วก็กินได้เลยค่ะป้าพี่น้อง มีน้ำตาล พริก อันนี้ ใส่น้ำมะขามจ้า ชูรส ว้าว ตกไปหลายกะแท้ น้ำปลา น้ำปลาค่ะ มะนาวจ้า ปรุงไปเลยค่ะ มะเขือเทศจ้ะ คลุกให้เข้ากันจ้า ใส่น้ำตาลทราย ตำให้ละเอียดนะคะ หอมมะนาวจ้ะ บ่มีครกสากอะ เฮ็ดกินได้ค่ะพี่น้อง อร่อยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ คลุกให้เข้ากันจ้า ใส่ถั่วลงไปเพื่อความเข้มข้น ใส่ กุ้งฝอยลงไป แล้วก็ค่อยราดหน้าอีกค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า เสร็จแล้วค่ะ ตำไทยหรือว่า ยำไทยบ่ <laughs> ตำไทยอะล่ะค่ะ <laughs> แต่บ่มีครกกับสากแค่นั้นเฮ็ดกินเองได้เลยเด้อจ้าพี่น้อง ไปจัดจานกันเลยค่ะพี่น้องค่ะไป ตำไทยเรียบร้อยค่ะ โรยหน้าด้วย กุ้งฝอยค่ะตามใจชอบจ้า ใส่ถั่วลงไปค่ะ ตำไทยจ้า มาแซ่บนำกันเด้อค่ะพี่น้อง